สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดหัวใจรัวๆให้พี่กัลนิดนึงค่ะ จับน้องคว่ำน้องไม่ยอมคว่ำเลยเป็นอะไรไหม เวลาที่เราจับลูกคว่ำเราจะไม่จับเวลาที่ ลูกแบบ อืม เพิ่งกินนมอิ่มนะคะ เราต้องให้ลูกกินนมสักหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยคว่ำ อ่า หรือว่าก่อนมื้อนมอะไรเงี้ยค่อยจับคว่ำนะคะ บางทีเราให้ลูกกินนมอิ่มแล้วไปจับคว่ำเนี่ย ลูกก็จะหงุดหงิดนะ เพราะว่ามันอึดอัดก็เลยจะไม่ยอมคว่ำ แล้วก็เวลาที่จับคว่ำเนี่ยให้เราแบบ หาอะไรมาให้ลูกเล่นน่ะค่ะ แบบหาของเล่นมาแบบ ไว้ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเล่นนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เออ เขาก็จะได้แบบ เล่นอยู่ได้นาน แล้วก็ยอม ยอมคว่ำอยู่ได้นานนะคะ น้องสองเดือนควรเริ่มให้กินขวดยังไงก่อนแม่ไปทำงานค่ะ เอ่อ สองเดือนจริงๆแล้วขวดเนี่ยเราต้องฝึกตั้งแต่หนึ่งเดือนนะคะ หรือสี่สิบห้าวันก็ได้นะคะ เริ่มฝึกกินขวดนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ อ่า วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยให้คนอื่นเป็นคนป้อนนะคะ เลือกจุกนมที่เสมือนเต้านมแม่ ก็คือคอกว้าง มีรูระบายน้ำนมหลายๆรู แล้วค่อนข้างมีความนิ่ม อาจจะเป็นเหมือนแบบจุกซิลิโคน แบบยาง เอ๊ย ไม่ใช่ซิลิโคน ยางพาราที่มันนิ่มๆอะ อันนั้นนะคะ ก็จะทำให้แบบ น้องยอมดูดได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองได้ค่ะ สองเดือนฝึกเลยค่ะ น้องสี่เดือนสิบแปดวัน น้องนอนมีเหงื่อออก อันนี้ตอบแล้ว ผ่าคลอดจะสองเดือนแล้วนะคะ เลือดยังไหลไม่หยุดผิดปกติไหม บางทีก็ไหลเยอะ บางทีก็ไหลน้อย ต้องใส่ผ้าอนามัยตลอด อ่ะ คุมกำเนิดด้วยวิธีไหน ถ้าคุมกำเนิดด้วยฝังยาคุม หรือว่าฉีดยาคุม กินยาคุม มันจะมีเลือดออกผิดปกติได้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง แต่ถ้าไหลทุกวันไม่ไหวไปหาหมอนะคะ ก็คือต้องไปปรึกษาหมอดีที่สุดนะคะ น้องลิ้นขาวมากใช้ผ้าก๊อซชุบน้ำเช็ดความสะอาดแล้วก็ไม่หาย สองเดือนนมแม่ล้วน อืม ต้องกอบ ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนอื่นเนี่ยในเด็กเนี่ยค่ะ เด็กที่กินนม นมล้วนไม่ว่าจะเป็นนมแม่นมผงเนาะ ด้วยความที่เขากินนมที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยทุกวัน ทุกวัน วันละหลายๆมื้อ เหมือนเรากินน้ำแดงค่ะ ลิ้นเราก็จะแดง ลูกก็จะเป็นลิ้นขาวค่ะ เรามีหน้าที่เช็ดให้เขาเช้าเย็น แต่ถ้าเกิดว่าขาวแบบเป็นฝ้าหนา เป็นแบบเหมือนเคิร์ฟนมติดอะค่ะ แล้วก็ตามกระพุ้งแก้ม ตามเหงือก ตามเพดานปากมีด้วย อันนี้คือเรื่องของเชื้อรา ซึ่งบางทีลูกจะมีงอแง แล้วก็กินนมน้อยลง อันนี้เราต้องแยกให้ออกก่อน ถ้าเป็นฝ้าขาวจากนมปกติ คือเช็ดแล้วไม่ออก ออก เอ๊ะ เช็ดออก แต่เป็นเหลือขาวๆบางๆ พอให้เห็นเหมือนเรากินน้ำแดงอะ นึกสภาพเรากินน้ำแดงอะ อันนั้นคือปกติค่ะคุณแม่นะคะ ฟันขึ้นร้องขอดูดเต้าตลอดแถมทุกครึ่งชั่วโมง สามารถให้เขาเข้าเต้าตลอดได้ไหม กลัวเขาจะสับสนเวลากิน เพราะปกติก่อนฟันขึ้นเขาจะกินห่างทุก สามถึงสี่ ชั่วโมง ช่วงเวลาที่ลูกไม่สบายเนี่ย การดูดเต้านมของเขา ของเรา ของเขาอะค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย มั่นคง ปลอดภัย เด็กบางคนก็เลยชอบที่จะดูดเต้านมเวลาที่รู้สึกไม่สบาย เช่น ไปฉีดวัคซีน ฟันขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องตอบสนองเขาไป เพราะเขาต้องการความมั่นคงทางด้านจิตใจ ต้องการเหมือนให้เราเป็นที่พึ่งของเขา ให้เขาดูดไปนะคะ อันนี้คือข้อดีของการดูดเต้าเลยนะ เดี๋ยวพอเขาหายอาการปวดนะคะ เขาก็จะ เราก็เริ่มปรับห่างๆได้เลยเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณแม่นันทิสาบอกว่าน้องหนึ่งขวบสองเดือน ปกติกินนมแม่ล้วน ตอนนี้แม่เลิกปั๊มนมแล้วค่ะ นมสต๊อกจะหมดแล้ว แต่ลูกไม่ยอมกินนมอย่างอื่นเลย ทำยังไงดีคะ อืม พี่ส่วนใหญ่นะ พี่ก็จะแนะนำว่าให้เขาไปหานมกล่องที่มันมีแบบว่า กล่องที่มันมีสีสัน หรือมียอดมนุษย์ มีอะไรก็ได้ที่เขาจะชื่นชอบอะ ขวบสองเดือนนะคะ ให้เอามาฝึกกินนะคะ คู่กับนม นมสต๊อกอะ ตอนนี้ที่ยังไม่หมดอะ เอามาสลับสลับกิน ฝึกๆไปก่อนแบบไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ปัญหานี้เคยเกิดกับคุณแม่ที่เป็นคนไข้ที่เคยมารับบริการพี่กัลที่คลินิกนมแม่นะ เขาก็แก้ปัญหาด้วยการแบบว่าพาไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เลือกกล่องนมเองอะไรเองอะค่ะ นะคะ สะเก็ดเหลืองๆที่หัวอันนี้เนาะ สะเก็ดเหลืองๆที่หัวแบบเนี้ยนะ ที่หัวนะ อ่า อันนี้ให้เราใช้ เอ่อ ตัว Baby Oil หรือน้ำมันมะกอกนะคะ เคลือบที่ผมทาไว้ หนึ่งชั่วโมงก่อนสระ เสร็จแล้วก็ไปนะคะ ไปสระผมให้น้องนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดแกะหมดนะคะ เวลาเราสระผมให้น้องเราก็จะค่อยอย่างเงี้ย สระผมนะคะ อ่ะ ใช้หวีสางออกนิดนึง ให้สะเก็ดมันหลุด ไม่ใช่ไปขูดที่ ที่หนังศีรษะนะ ขูดที่ผมที่สะเก็ดมัน มันหลุดออกมาค่ะ อันนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ล้าง มันอาจจะไม่ได้หมดในหนเดียวนะ แม่ก็ต้องทำแบบนี้บ่อยๆ แล้วบางทีมันก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะ เป็นเรื่องปกติ เพราะต่อมไขมันที่ศีรษะน้องเนี่ย มันอยู่กันแน่นด้วย แล้วก็แบบทำงานยังไม่ปกตินะคะ ก็จะเกิดปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ได้โอเคเนาะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้พี่กัลต้องไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันอังคารหน้านะคะ หรือว่ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์ให้กับแม่ๆนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ